นัสเมียโชคไม่ยอม ซัดกลับ พร้อมเอาผิดเบิ้ล แต่แอบเจอทัวร์ลงกลับ สืบเนื่องจากกรณีที่นักร้องหนุ่มเบิ้ลปทุมราชและโชครถแห่มีการโพสต์ตอบโต้กันอย่างดุเดือดผ่านเฟซบุ๊กถึงเรื่องการคัดคนเข้าวง ที่หนุ่มเบิ้ลบอกที่ออกมาโพสต์เพราะน้อยใจและร้อนใจที่รุ่นน้องของตน พร้อมทั้งทิ้งท้ายถึงสาวคนหนึ่งว่าส่วนหญิงน้องอีกคนจะเอายังไงกับผมแล้วแต่เขาขอบคุณครับ เรื่องราวเป็นยังไงน้องกับเขาน่าจะรู้ดีมากกว่าผม ซึ่งพบว่าทางด้านนัทภรรยาของโชคได้เคลื่อนไหวเฟซบุ๊กนาโอกิเรนแชร์โพสต์ของโชค พร้อมระบุข้อความว่าอุตส่าห์ไม่ไปสักรายการที่ติดต่อมาเพราะอยากอยู่กันแบบเมาะๆแมะๆก็ยังไม่วายมีเรื่องเนาะเฮ้อ ต่อมาโพสต์ว่ารอบนี้ขออนุญาตไม่พูดเยอะนะวิ อ้าวลบโพสต์กันหมดเลย งงนะ โจมตีเราในที่สาธารณะไม่ต้องมาเคลียร์เป็นการส่วนตัวนะคะ นี่ไม่เคยยุ่งกับใครเลย ไม่เคยอยากดัง แต่ก็ไม่เคยยอมเวลาที่โดนทำร้ายเหมือนกัน แฮชแท็กแล้วเจอกันจ้ะพ่อรูปหล่อ โกรธน้อยลงนิดนึงนะ นางเรียกฉันว่าน้องอะ แต่น้องรับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้นจ้ะพี่จ๋า ขอดำเนินการถึงที่สุดค่ะ ต่างกรรมต่างวาระ ซึ่งประเด็นนี้ชาวเน็ตแบ่งเป็นสองฝ่ายทั้งเข้าใจและให้กำลังใจนัทโชค อีกส่วนก็ถล่มทั้งคู่ขออยู่ทีมเบิ้ลปทุมราช ซึ่งเรื่องนี้จุดจบจะเป็นอย่างไรต้องรอติดตามต่อไปจ้า